ไปดูน้องคนสวย ผมมาเที่ยวตลาดนะครับ วันนี้อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรครับขอถามหน่อยครับน้อง
ตลาดนัดไทยลาวค่ะ
โอ้น้องบอกตลาดไทยลาว อำเภอปากคาดใช่ไหมครับมันจะมี ทุกวันไหนครับ ผมไม่ไม่เคยมาอีสานนะครับ มีมี
วันจันทร์ค่ะ
มีเฉพาะวันจันทร์นะครับขอสอบถามหน่อยนะครับ นี่ครับแม่ค้า จะได้ไปลงให้พี่น้องทาง TikTok ได้รู้ว่าจะมีตลาดลาวทุกวันจันทร์นะครับ ที่นี่นะครับ ตลาดลาวทุกวันจันทร์นะครับอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ตลาดใกล้วายแล้วนะครับ ราชาปลาแดกมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ <laughs> หลอกหลอกหลอกลูกค้าครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศจะวายแล้วครับคนเริ่มน้อยแล้วครับ <laughs> ราชาแอบแอบหลอกน้องครับ <laughs> โอเคครับ ครับ ตลาด หน้าด่านครับหน้าด่านครับใกล้วายแล้วครับ เนี่ยครับทางลงครับทางลง เนี่ยครับพาไปดูหน่อย เนี่ยครับบรรยากาศวันจันทร์นะครับ ตลาดลาวปากคาด บรรยากาศแม่น้ำโขงสวยๆครับ พี่น้องก็ทยอย จะกลับแล้วนะครับเนี่ยครับบรรยากาศตอนตลาดเลิกน้องก้อย ก้อยจ๋า น้องก้อยมาซื้อของไปขายนะครับ นี่ครับ ก็ใกล้จะกลับแล้วครับขนของทยอยลงโป๊ะนะครับ เป็นแพครับเนี่ยครับออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกนี่ครับดูบรรยากาศไปยาวๆนะครับ ก้อย <laughs> เอาน้องก้อยยังไม่ยังไม่กลับกลับแต่ของเหรอ นี่ครับ
นี่สิเรือเป็นจั่งซี้ติ
เป็นแพครับ
ใส่
เขาจะใช้เรือสองลำครับเห็นไหมเรือสองลำแล้วเอากระดานพาดครับเอาเหล็กเนี่ยเหล็กเชื่อมใส่ครับก็กลายเป็นแพเนี่ย
โอ้ คือเฮ็ดดีแท้ล่ะเนาะ
ก็ เนี่ย
เอาตัวนั้นลากบ่
ใช่นะเครื่อง เครื่องยนต์ครับน่าจะเป็นเครื่องเบนซินครับผม
อืม
ครับผมนี่ครับ
ป๊าด
พอดีมีคนมาถ่ายรูปเหมือนกันนะครับน้องก้อยของผมกำลังขึ้นมานะครับกำลังขึ้นมาหาราชาปลาแดก ก้อย นี่ครับดูน้องก้อยก่อนดูน้องก้อยนะครับ
อ๋อ ผู้สาวบ่
<laughs> พี่สาวน้องกุ้งนะครับก้อยกลับมาหาราชาปลาแดกแล้วใช่ไหม <laughs> ไปแล้วครับดูโป๊ะ ไปแล้วครับพี่น้องเรากลับแล้ว แต่กลับส่วนหนึ่งนะครับแม่ค้าที่ยังไม่เก็บของก็อีกเยอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็แพก็จะกลับมารับอีกรอบครับเรือก็จอดรออยู่นี่นะครับ นี่ครับ
อืม ซื้อตู้เมียนำได้
ได้ครับ
โอ้ ป๊าด
ซื้อตู้ได้ครับ ตู้พวกพัดลมตู้เย็นก็น่าจะข้ามได้นะ
อืมมอไซค์ก็ได้เดะเนาะ
เอากลับมารับอีกแล้วครับ เนี่ยกลับมารับอีกคนครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับนี่ให้ดูครับ ด้านโน้นจะเป็นภูเขาควายนะครับนี่ครับ ภูเขาควายยาวมากครับฝั่งลาวครับ ครับ หลวงพ่อก็จะกลับแล้วครับก้อย ก้อยก็ นึกว่าจะกลับแล้ว
หลวงพ่อฟัง
แม่นครับหลวงพ่อน่าจะมาจากฝั่งโน้นแล้วครับ ครับ
อืม
พระ พระฝั่งโน้นนะครับ ข้ามมาซื้อของฝั่งไทยครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยครับอยากให้ดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ ดูหลวงพ่อครับกำลังท่องคาถา <laughs> ท่องคาถาขอให้ให้ให้แพเดินทางถึงลาวโดยปลอดภัยครับหลวงพ่อกำลังท่องคาถานะครับ <laughs> ดูนะครับ นี่ครับท่องคาถาใหญ่เลยครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <laughs> ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยหลวงพ่อบอกชูชีพไม่มีครับ <laughs> ฝั่งไทยมีนะครับถ้าคนไทยจะข้ามไปฝั่งลาวเจ้าหน้าที่มีให้ให้ยืมนะครับ แต่ถ้าฝั่งลาวเนี่ยน่าจะไม่มีครับก็น่าจะซื้อ ซื้อเองนะครับ ทางฝั่งลาวน่าจะไม่มีนโยบายให้ เจ้าหน้าที่นะครับให้ยืมเสื้อชูชีพน่าจะไม่มีเหมือนไทยนะครับผมเคยข้ามอยู่ตลาดเปงจานนะครับเจ้าหน้าที่ก็เอาเสื้อชูชีพมาให้ยืมนะครับ ไปกันสิบกว่าคนครับได้ทุกคนครับ ไม่ต้องกลัวครับถ้าคนไทยจะข้ามไปลาวนะครับมีเสื้อชูชีพให้นะครับ ให้ยืมนะครับแต่ต้องเอากลับมาส่งนะครับเวลากลับ โอเคประมาณนี้ครับ ประมาณนี้น้องก้อยไปแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยดีกว่ารอรอตอนแพออกดีกว่านะ ดูแพวิ่งไปสักพักค่อยจบคลิปดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะพัก พักคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ไปดูครับเที่ยวนี้น่าจะออกแน่ครับแพครับไปแล้วครับนี่ครับ แม่ค้าที่ขายของหมดแล้วก็จะกลับเป็นบางส่วนนะครับอีกบางส่วน เรือก็รอจอดรอรับอยู่ตรงนี้นะครับ แพจะกลับมารับอีกรอบนะครับ ก็คือไปส่งชุดนี้ แล้วแพก็จะกลับมาอีกรอบนึงนะครับ ไปแล้ว ครับนี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับไปดูน้องก้อยก่อนซูมเข้าไปดูน้องก้อยใกล้ๆหน่อยครับ ไปแล้วครับ นี่ครับชุดแรกนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ พี่น้องฝั่งลาวนะครับข้ามมาซื้อของฝั่งไทยเสร็จแล้วนะครับ ได้เวลากลับครับ แพเขา เนี่ยครับขนของได้เยอะมากนะครับนี่ครับ ไปแล้วโอเคครับ ประมาณนี้ครับหน้าด่านครับ นี่ ทางขึ้นครับนี่ครับ โอเคครับราชาปลาแดก ย้ำนะครับที่นี่ครับจะมีจะทุกวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์ ครับเขาเรียกว่าตลาดจุดผ่อนปลนไทยลาว อำเภอปากคาด จังหวัด บึงกาฬนะครับ มีทุกวันจันทร์ครับ ใครสนใจมา มาเที่ยวได้นะครับ ใครที่ผ่านมาแถว บึงกาฬหนองคาย ถ้าตรงกับวันจันทร์อยากมาซื้อของอยากมาเที่ยวชมบรรยากาศตลาดลาวนะครับ ก็แวะมาได้ครับ ตอนเช้าถึงช่วงบ่ายๆครับนะครับ จะมี ตั้งแต่เช้าครับ ส่วนแม่ค้าลาวจะขึ้นประมาณแปดโมงแต่แม่ค้าไทยนี่ตั้งร้านรอตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ โอเคครับ จบมาจบคลิปที่ แม่ค้าหอย หอยเบิร์ดบ่ โอ้ยวันนี้แม่ค้าหอย ขายหอยหมดนะครับ ดีใจด้วยนะครับ ขายหอยหมดแล้วก็จะได้กลับไปหาหำนะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ